สวัสดีครับ ผมเซลเต่านะครับ จากฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสคลองหลวงนะครับ วันนี้เราจะมากับอีกหนึ่งเทคโนโลยีใหม่ของ Next Gen นะครับ เราจะมาให้ดูพร้อมกับเปรียบเทียบกับรุ่น Gen สองพันยี่สิบเอ็ด เลย อ่า เดี๋ยวเรายกตัวอย่างให้ดูนะครับ เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเครื่อง สองจุดศูนย์ เหมือนกัน สำหรับ Gen สองพันยี่สิบเอ็ด หรือว่าเรียกสั้นๆว่ารุ่นเก่าเนาะ รุ่นเก่าจะเป็นพัดลมที่อยู่ตรงนี้นะครับ จะค่อนข้างเต็ม แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรุ่นใหม่ รุ่นใหม่จะเป็นพัดลมไฟฟ้า นี่มันจะดูมีความโล่ง ความโปร่งขึ้น พัดลมไฟฟ้ามีข้อดียังไง หนึ่ง พื้นที่ตรงนี้จะมีความโล่งทำให้เราสามารถดูแลรักษาอุปกรณ์ต่างๆ ทำความสะอาดอะไรง่ายขึ้น สอง ประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ เพราะว่าใช้ระบบไฟฟ้าไม่ได้ใช้กำลังจากเครื่องยนต์ อ่า เป็นยังไงบ้างครับ กับเทคนิคล้ำๆของรุ่นรถ Next Gen มีอีกเยอะนะครับ ไม่ได้มีแค่นี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทยอยมาทีละคลิปว่า Ford Next Gen มีอะไรดี ที่แน่ๆ วันนี้เราเสนอไปแล้วกับพัดลมไฟฟ้า มี Ford Next Gen รุ่นเดียวนะครับ ที่ใช้ระบบไฟฟ้าแล้วสำหรับในรถกระบะ ยังไงนะครับ ถ้าอยากสนใจว่า Ford Next Gen เรามีอะไรที่มันโดดเด่นขึ้นมาจากรุ่นเดิมหรือว่าค่ายอื่นๆ ติดตามผมได้นะครับ ในคลิปต่อๆไป หรือถ้าสนใจจะซื้อรถไม่ว่าจะเป็น ฟอร์ด รุ่นเดิม หรือว่า Ford Next Gen โทรหาผมได้ครับ ศูนย์ แปด แปด เก้า สี่ เก้า หก เก้า สาม หก หรือติดตามเพจผมได้นะครับ ขายรถ ฟอร์ด ต่อเต่า ฟอร์ด คลองหลวง แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับ ว่ามีอะไรดีๆ แนะนำให้คุณลูกค้าอีก สวัสดีครับ